เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะ ฮัลโหล ไฮ จะเป็นนักท่องเที่ยวต่าง มันไหม มันนะ บางคนรับปริญญาก็มาถ่ายที่นี่เนอะ ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะ เดี๋ยวมืดๆกว่านี้ก็เยอะค่ะ บางทีถ่ายเพลินนะ น้องก็กำลังถ่ายอยู่ บางทีถ่ายเพลินแล้วก็ ก็ถ่ายรูปกันอยู่แล้วเราก็เดินถ่ายโดยไม่มอง เห็นไหมวัยรุ่นเขาถ่ายถ่ายรูปกัน
ดูดี
ก็ ตอนนี้สียังสวยนะคะ พอเดี๋ยวมืดกว่านี้หน่อยนึงก็จะเป็นสีส้ม ส้มไปหมดเลยอ่ะ เราก็จะมองเห็นภาพเป็นสีส้มเนอะ เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะ ฮัลโหล ไฮ จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน เดี๋ยวนี้ก็นิยมนะ ใส่ชุด นักเรียนนักศึกษาถ่ายไปทั่วเลย ตรงนั้นจะเป็นวัดกัลยานะคะ เห็นไหม
น้องถ่าย
วัดกัลยา สีสวยนะ ช่วงเนี้ย บางวันก็จะเป็นสีม่วงเลย บางวันก็จะเป็นสีน้ำเงิน เรือเล็กๆอย่างนี้จะเป็นของโรงแรม นั่งบนสะพานหนึ่ง เพราะนั้นจะเป็นคนจีนนะ เดี๋ยวนี้คนจีนเขานิยมมาที่นี่นะ มาถ่าย ต้องซื้อดอกไม้นะคะ ต้องอยู่ตรงกึ่งกลาง อยู่ตรงนี้ ดูแสงอาทิตย์นะ ช่วงนี้สวยไหม นี้ตอนนี้จะมีคนเยอะนะ แล้วน้องก็จะมาถ่ายตอนนี้ แล้วดูแสงอาทิตย์นะคะ แสง ดวงอาทิตย์กำลังจะตก ขอบคุณนะคะ มาช่วงจังหวะที่น้องเขา ถ่ายรูปกันนะ วันเนี้ยเดี๋ยวนี้จะมีพวกต่างชาติ พวก มีทั้งคนไทยทั้งต่างชาติเขามา ถ่ายรูปกันที่เนี่ยสะพานพุทธเขาก็เห็นวัยรุ่นบ้านเราถ่ายเขาก็มามาถ่ายมั่ง ถ่ายต้องมีดอกไม้นะคะปากคลองตลาดใกล้ที่สุดละ เดี๋ยวไปดูเรือ ดูแสงอาทิตย์ แสงสวยแล้วตอนเนี้ย พระอาทิตย์ดวงอาทิตย์กำลังตก เต็มหน้าเลยวะ ถ่ายเต็มหน้าเลย เขาฮิตมาถ่ายกันที่นี่นะ ป้าก็ถ่ายไปหลายรอบแล้วนะคะ รอดูเรือมาเนอะเรือดินเนอร์ สวยไหม บางคนนักท่องเที่ยวเข้ามาตั้งแต่กลางวันแล้วมันร้อนเนี่ยตรงช่วงเนี้ยกำลังค่ะเขาเรียกโรแมนติกหรือไง นี่ อันนั้น เรือโดยสาร อันนี้เป็นเรือดินเนอร์ดินเนอร์ของโรงแรม ได้เห็นเขาใกล้ๆ ไหนเห็นไหมเห็นไหม อันนี้ส่วนตัวแน่เลยเพราะว่าเป็นเรือเรือยอชต์ เป็นส่วนตัว มันไหม มันนะ อันนี้คือเรือโดยสารนะคะ เรือสองชั้นสี่สิบบาท แม่ชาแม่น้ำเจ้าพระยามีอะไรดีๆนะคะที่เรา อันนี้เรือรอบแรกเนอะเขากลับแล้วล่ะ เอ๊ะทำไมไม่มีคนอ่ะ หรือไปรับ อ๋อ สงสัยไปรับ ไม่มีคน อันนี้ของอะไรอ่ะ แกนเจ้าพระยาคุย เรือโดยสารนี่จะเร็วกว่า กว่าดูนะ เร็วไหม เต็มรอบนี้เห็นไหมดาดฟ้าเต็มเลย